ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Reaper Factory เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกมใหม่ๆของทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับตัวเกม Reaper Factory ผู้เล่นจะได้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตชิ้นส่วน โดยผู้เล่นจะต้องประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ให้กลายเป็นรถเจาะ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการเก็บเกี่ยวแร่ และนำแร่ไปก่อสร้างเป็นโรงหล่อขึ้นมา เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการหล่อแร่ที่เก็บมาได้ครับ ให้กลายเป็นเหรียญของตัวเกม และทำการนำเหรียญของตัวเกมออกไปขายใน Algo Exchange หรือนำไปค้าเป็นชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการเพิ่มความสามารถในการขุดของเพื่อนๆได้สำหรับตัวเกมนี้รันอยู่บน waxchain ครับ ถัดมาในส่วนของ Roadmap ของตัวเกม ตอนนี้อยู่ในช่วง quarter ที่ สอง ครับ โดยช่วงนี้ทางตัวเกมได้มีการจัดกิจกรรมแจก whitelist ให้ผู้เล่นใน community ต่างๆ ครับ และจะมีการเปิดขาย nft ใน Atomic Hub สำหรับผู้ที่ถือ whitelist ในวันที่ สิบสาม พฤษภา และจะมีการเปิดขายแพ็คในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาครับ หลังจากนั้นตัวเกมจะเปิดให้เล่นในช่วง quarter ที่ สาม ครับ และจะมีการอัปเดตตัวเกมเฟสที่ สอง เพิ่มเข้ามาใน quarter ที่ สาม เช่นกันครับ ถัดมาคอนเซปต์ของตัวเกมนี้คือต้องการให้ผู้เล่นนำเหรียญของตัวเกม ไปทำการ craft เป็นชิ้นส่วนต่างๆครับ และนำไปขุดแร่ หลังจากนั้นก็นำแร่มาหลอมกลายเป็นเหรียญของตัวเกมครับ และเหรียญของตัวเกมนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องนำไปซื้อน้ำมัน เพื่อใช้ในการหลอมแร่อีกด้วยครับ คิดว่ารูปแบบการ burn ของตัวเกมนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมใน White Paper กันครับสำหรับตัวเกมนี้ทางทีมผู้พัฒนาได้ทำการแบ่งตัวเกมเอาไว้ สาม เฟสหลักๆ คือ เฟสที่ หนึ่ง เฟสแห่งการขุดเจาะ เฟสที่ สองสำหรับร้านค้าพันธมิตรคิดว่าเป็น Marketplace ภายในตัวเกมครับ และเฟสสุดท้าย เฟสที่ สาม จะเป็นเฟสที่ผู้เล่นแต่ละคนต่อสู้กันเองครับในแนว พี วี พี เดี๋ยวจะขออธิบายไปทีละเฟสละกันนะครับ ในส่วนของเฟสที่ หนึ่ง เฟสแห่งการขุดเจาะสำหรับเฟสนี้เพื่อนๆจะต้องทำการ craft หรือซื้อชิ้นส่วนมาประกอบกันนะครับ เพื่อใช้ในการขุดหาแร่ ยิ่งระดับของชิ้นส่วนมีความหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เพื่อนสามารถเก็บแร่ได้มากขึ้นครับ ทางตัวเกมบอกเอาไว้ว่า ในกรณีที่ขนแร่กลับมายังโรงงาน ถ้าหากระยะเวลาของชิ้นส่วนแบตเตอรี่หมด จะทำให้แร่ที่หามาได้นั้นหายไปทั้งหมดครับ และต้องทำการเก็บใหม่นั่นเอง คิดว่าตรงส่วนนี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ อาจจะต้องคำนวณกันหน่อยนึงนะครับ ว่าสามารถขนกลับมาได้ทันเวลาหรือเปล่านะครับสำหรับ nft ของตัวเกมนี้มีทั้งหมด สาม อย่างครับ คือ ชิ้นส่วนของแบตเตอรี่ ชิ้นส่วนมอเตอร์ และชิ้นส่วนของเกราะครับ โดยแต่ละอย่างจะมีทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันครับ ตั้งแต่ Common ไปจนถึง Legendary เลยครับ คิดว่าตัวเกมนี้ผู้เล่นอาจจะต้องมี nft ถึง สาม ชิ้นนะครับ ถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะเขาบอกว่าเป็น nft ที่จำเป็นต่อการใช้งานเท่านั้นสำหรับ nft ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ เป็นตัวกำหนดระยะเวลาในการขุดในเหมืองของเพื่อนๆครับ ถ้าหากผู้เล่นเข้าไปขุดในเหมือง เกินระยะเวลาหรือแบตเตอรี่หมด จะทำให้แร่ที่เพื่อนเก็บมาได้หาย และต้องทำการเก็บใหม่ครับ ยกตัวอย่างใน White Paper เขียนไว้ว่าระดับ Common ผลกระทบ หกสิบ วินาทีครับ อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่าครับ อาจจะเป็น หกสิบ นาที ถ้า หกสิบ วินาทีอาจจะเร็วเกินไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอดูตอนตัวเกมเปิดจริง หรือไม่ก็ตอน closed beta ครับ หรืออาจจะเป็นการเล่นแบบวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นๆประมาณนี้ครับ หกสิบ วินาที ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีในการเล่นครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนนี้ ถัดมา nft ชิ้นส่วนมอเตอร์ กำหนดความเร็วในการขุดเหมืองของเพื่อนๆ ยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่ยิ่งมีความเร็วในการขุดมากเท่านั้นครับ ทำให้ผู้เล่นสามารถขุดทรัพยากรได้มากยิ่งขึ้นครับ ยกตัวอย่างเป็นระดับ Legend นะครับ ความเร็วในการขุดบวก สาม นั่นเองครับ สุดท้าย nft ชิ้นส่วนเกราะ ในระหว่างที่เพื่อนทำการขุดหาแร่ จะมีศัตรูเข้ามาโจมตีด้วยครับ คล้ายๆกับเกม Krypton Quest ก็ยิ่งระดับชิ้นส่วนเกราะสูงมากเท่าไหร่เลือดยิ่งเยอะครับ ทำให้สามารถเก็บทรัพยากรได้มากขึ้น กรณีที่มีศัตรูมาบุกครับ ถ้าหากตายแร่อาจจะหายหรือเก็บได้น้อยครับ ถัดมาเครื่องจักรของตัวเกมมี สอง อย่างคือโรงหล่อ กับปั๊มน้ำมันครับ สำหรับโรงหล่อเอาไว้ใช้สำหรับการแปลงแร่ที่ผู้เล่นขุดมาได้นะครับ ไปเป็นเหรียญของตัวเกม โดยผู้เล่นสามารถมีโรงหล่อได้สูงสุด ห้า โรงต่อ ไอ ดี ครับ ในการสร้างเหรียญทองแดง ต้องใช้แร่ทองแดง หนึ่งร้อย เม็ด และน้ำมัน สามร้อย หน่วยครับ จึงจะสามารถแปลงเป็นเหรียญทองแดงได้ครับ ในการสร้างเหรียญเงินจำเป็นต้องมีแร่เงิน หนึ่งร้อย เม็ด และน้ำมัน สามร้อย หน่วยครับ จึงจะสามารถแปลงเป็นเหรียญเงินได้ครับ ในการสร้างเหรียญทองคำต้องใช้แร่ทองคำ หนึ่งร้อย เม็ด และน้ำมัน สามร้อย หน่วยครับ จึงจะสามารถแปลงเป็นเหรียญทองคำได้ครับ ยิ่งระดับของโรงงานหล่อมีความหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งใช้ระยะเวลาในการแปลงไวขึ้นเท่านั้นครับ ยกตัวอย่าง Common ใช้ระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง แต่ระดับ Legend นะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นครับ สำหรับปั๊มน้ำมัน ใช้สำหรับการผลิตน้ำมันครับ แต่ละ ไอ ดี ผู้เล่นสามารถมีปั๊มน้ำมันได้สูงสุดเพียงแค่ สาม ปั๊มเท่านั้น ยิ่งระดับของปั๊มน้ำมันสูงมากเท่าไหร่ ยิ่งสามารถผลิตน้ำมันได้มากขึ้นครับ โดยแต่ละระดับใช้ระยะเวลาในการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งหมดเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น Common ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถผลิตได้ หนึ่ง บาร์เรล แต่ถ้าหากระดับ Legend นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถผลิตได้ แปด บาร์เรลครับ โดย หนึ่ง บาร์เรลเท่ากับ หนึ่งพัน น้ำมันนั่นเองครับ สำหรับวิธีการ craft ของตัวเกมนี้ค่อนข้างงงๆหน่อยครับ เพราะว่าหน่วยที่ใช้คือแท่ง สำหรับวิธีการ craft เป็นแท่งอัตราคือ สิบต่อหนึ่ง ครับ เช่น ต้องการ craft ทองแดง หนึ่ง แท่ง ต้องใช้เหรียญทองแดง สิบ เหรียญครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูตารางการ craft ของต่างๆในเกมได้ใน White Paper ครับ ว่าใช้เท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้วางแผนก่อนตัวเกมเปิดได้ ว่าจะช้อนเหรียญเอาไว้เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างโรงหล่อระดับ Common นะครับ ใช้แร่ทองแดง สี่ แท่ง ก็ต้องใช้เหรียญทองแดง สี่สิบ เหรียญครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเฟสที่สอง จะเป็นการเปิดร้านค้าภายในตัวเกมครับ ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับในส่วนนี้ สำหรับเฟสที่สาม หลังจากเฟสแรกเป็นเรื่องของการขุดหาทรัพยากรแล้วนะครับ เฟสนี้เลยจะเน้นเป็นเรื่องของการนำทรัพยากรไปสร้างหุ่นยนต์ครับ เพื่อนำไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง และหุ่นยนต์นะครับก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มเข้ามาในอนาคตด้วยครับ คิดว่าเฟสนี้น่าจะมาในช่วงของปลายๆปีนี้นะครับ สำหรับเหรียญของตัวเกมนะครับ เป็นเกม สาม เหรียญและ สาม แท่งครับ คือเหรียญทองแดง เหรียญเงิน และก็เหรียญทองครับ ส่วนตรงที่เป็นแท่งอาจจะเป็นเหรียญเอาไว้ใช้ภายในตัวเกมนะครับสำหรับการ craft เท่านั้น มีทั้งหมด สาม แท่งด้วยกันครับ คือแท่งทองแดง แท่งเงิน และก็แท่งทองคำครับ แต่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับว่า total supply เท่าไหร่บ้าง สำหรับตัวเกมนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ตัวเกมถึงจะเปิดให้เพื่อนได้เล่นกัน เพื่อนๆสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการไปทำกิจกรรมต่างๆ ใน community ของตัวเกมได้ครับ เพื่อเก็บ whitelist หรือของรางวัลต่างๆ ที่ทางตัวเกมจะแจกให้ก่อนเปิดเกมจริงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย